สวัสดีครับวันนี้นะครับทีมงานม่วงลายฟิล์มนะครับจะพามาชมนะครับสวนหอมสมเกียรตินะครับอยากรู้ว่าหอมสวยขนาดไหนนะครับเป็นอย่างไรวันนี้นะครับครูต้อมจะพาไปชม ไปกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหอมนะครับซึ่งปลูกได้ประมาณสัก1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า สวยนะครับโตละ อีกประมาณสัก1สัปดาห์นะครับหรือประมาณ7วัน นะครับ7 ถึง 14 วันก็น่าจะเริ่มได้ ถอนขายละ นะครับส่วนแปลงชุดนี้นะครับแปลงชุดนี้ก็จะเป็นแปลงชุดที่ปลูก ห่างจากแปลงแรกนะครับประมาณ7วันนะครับเพื่อทิ้งช่วง นะครับถ้าปลูกพร้อมกันทั้ง4แปลงเดี๋ยวมันจะขายไม่ทันนะครับ วันนี้บอกเลยนะครับว่าหอมสวยสวยจริงๆนะครับ
นี่ก็คืองัวหลง
ดูนะครับวันนี้การถอนหญ้า
กันงัวลงหยางัวกินหยา
อันนี้ก็เป็นทีมงานนักแสดงทั้งหมดนะครับทีมงานหนังสั้นแต่ช่วงนี้ตกงานนะครับช่วงนี้โควิด ตกงานไม่มีอะไรทำก็เลยมา ถอนหญ้านะครับถอนหญ้าที่สวน
แจ้งด้วยนะ
นะครับ ดูซิว่ามีกี่คน1 2 3 4 5มี6นะครับ วันนี้ทีมงานมี6นักแสดง
สถาพรครูขัด
อันนี้ก็เพิ่งงอกนะครับ เพิ่งงอกผักบุ้ง
เจ๊แต่พวกมือ
อันนี้ก็ทำเป็น มุงกันแสงนะครับกันฝน นะครับเพราะว่า ตัวที่มันออกใหม่ๆเนี่ย โอกาสที่ฝนเนี่ยจะชะล้างเนี่ยก็มีสูงนะครับเราก็ต้องกันไว้ก่อน กันฝนแล้วก็กันแสง วันนี้ไม่ได้มาทำงานนะครับวันนี้ มาเป็นผู้คุมงานนะครับดูคนงานครับคนงานดูคนงาน เป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์
ยัง แล้วก็มาช่วยกันลดเนี่ยเลยละ
ส่วนแปลงหอมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแปลงหอม ที่ใช้หัวพันธุ์จากภาคเหนือนะครับก็คือพันธุ์ลับแล พันธุ์ลับแลจะเป็นพันธุ์ที่มีอายุสั้นก็คือ45วัน นะครับ45วันนี้เราสามารถถอนขายได้ นะครับ ซึ่งแตกต่างจากพันธุ์โคราชถ้าพันธุ์โคราชเนี่ยจะใช้ระยะเวลานาน นะครับก็คือ50ถึง60วันเพื่อจะได้ถอนขายนะครับซึ่งมันไม่ทันนะครับไม่ทัน ต่อความต้องการของตลาด ซึ่งหอมหน้าฝน เนี่ยจะเป็นหอมที่ ต้องการความรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าช้านะครับ โอกาสที่จะเน่าก็มีสูงนะครับเพราะว่าความชื้นในดินมันมีสูงนะครับ แต่ว่าเราได้ดูแลอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกแล้วก็ใช้ระบบน้ำก็คือสปริงเกอร์นะครับ ช่วยในการรดน้ำ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบส่วนฟางนะครับส่วนฟางที่ใช้กบตัวนี้นะครับ ฟางที่ใช้กบตัวนี้จะเป็นการ กลบไม่ให้หญ้านี่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ฟางลงไปนะครับไม่ใส่ฟางลงไปเนี่ย หญ้าจะขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้หอมเนี่ยไม่สวยนะครับเวลาใส่ปุ๋ยอะไรไปหญ้าก็จะได้ กินนะครับหรือแย่งอาหารไปก่อน นะครับ นอกจากมีสวนหอมนะครับนอกจากมีสวนหอมแล้ว นะครับ ก็ยังมีพวก บวบเหลี่ยมนะครับพวกบวบเหลี่ยมแล้วก็พวก มะระขี้นก นะครับ อยู่ทางด้านโน้นแล้วก็ถั่วนะครับแต่วันนี้เราไม่ให้ดูนะครับมะระขี้นกแล้วก็พวกบวบเหลี่ยม นะครับเราจะให้ดูหอมเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ทำเล่นนะครับทำเล่น ถึงฤดูหนาวนะครับถึงฤดูหนาวนี่ เดี๋ยวครูต้อมจะพาไปชมฤดูหนาวนี่จัดเต็มบอกไว้ก่อนจัดเต็มนะครับก็คือปลูกเยอะกว่านี้อีก นะครับอันนี้ไม่มีเวลานะครับก็คือใช้เวลาว่างก็คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็คือ จะมาปลูก นะครับปลูกทีละแปลงสองแปลงไปนะครับก็คือว่าเราจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ปลูกหอมก็เลี้ยงปลากัดนะครับ ก็มีหลายอย่างงานอดิเรก นะครับหรือไม่งั้นก็ถ่ายหนังสั้นเล่นนะครับก็เป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ถือว่า เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ
ตายกูบอกเลยตายพักกู
สำหรับใครที่สนใจนะครับ เรื่องของวิธีการปลูก นะครับ แล้วก็การจำหน่าย นะครับ ก็ ให้รับชมนะครับ หรือติดต่อนะครับ ก็คือด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยว จะแนบก็คือเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกหอม หรืออยากจะซื้อหอมนะครับ หรือว่าสินค้าทางการเกษตรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ มีบริการนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าแถบตำบลม่วงลายนะครับ ที่ใช้บริการ สวนหอมสมเกียรตินะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชม ที่รับชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับผม